สุภาพบุรุษอ่านมังงะ
ราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่ไปหาเมียที่โลกมนุษย์ ตอนที่สิบหกหาตอนที่ยี่สิบนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับ หรือว่าอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเองเนาะ ก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับกับเพจ แปลไปอ่านไปนะครับ ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ เอาละเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ เราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลย let's go ตอนที่สิบหก ไม่กี่วันที่ผ่านมาในเขตซานเมืองของอาณาจักรศิลปะการต่อสู้ ในที่สุดก็สำเร็จแล้วลูกชายของข้าก็ได้เข้าเรียนในโรงเรียนอันดับหนึ่ง หลังจากที่ลูกชายได้เข้าเรียนในโรงเรียนจักรพรรดิแล้ว เราก็ไม่ต้องมาทนลำบากกันอีกต่อไปแล้วสินะ พ่อเลิกคิดซะเถอะ ค่าเล่าเรียนหนึ่งหมื่นหินวิญญาณนั้นคือเงินเก็บตลอดชีวิตของเราเลยนะ เมืองจักรพรรดิที่รุ่งโรจน์นั้น คนจนๆอย่างพวกเราไม่มีทางที่จะอยู่ได้หรอก ลูกสาย พ่อจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อหาเงินเพิ่ม เราจะต้องได้ย้ายไปที่เมืองหลวงอันแสนอบอุ่น เพราะงั้นท่านได้โปรดช่วยเราด้วยเถอะนะครับ ลูกชายของข้าได้รับเลือกให้เข้าเรียนในโรงเรียนอันดับหนึ่ง แต่ว่าข้าเป็นแค่ทาสที่ยากจน ไม่มีเงินจ่ายค่าเล่าเรียน พวกเรารับใช้ตระกูลซี่มานานกว่าสามสิบปี ข้าขอยืมหินวิญญาณหนึ่งหมื่นก้อนเพื่อที่จะจ่ายค่าเล่าเรียนได้ไหมขอรับ ว้าว ช่างเป็นลูกชายที่ยอดเยี่ยม นี่มันที่ที่คู่มั่นของข้าอยู่ไม่ใช่เหรอ ได้เข้าเรียนที่นั่นตั้งแต่อายุน้อย ต้องมีความสามารถมากแน่ๆ ขอรับ เมื่อเขาได้เข้าเรียนที่นั่นแล้ว เขาก็จะทำภารกิจและสามารถหาเงินได้ เราจะรีบหาหินวิญญาณมาคืนท่านแน่นอนครับ ข้าเชื่อว่าในเวลาไม่นาน เราจะหามาคืนท่านได้แน่นอน เจ้าสายท่าน เฮ้อเฮ้อเฮ้อช่างเป็นพ่อที่แสนดีซะจริงๆ แต่ว่าทาสก็เป็นได้แค่ทาสวันยังค่ำ อย่านะ นั่นคือจดหมายรับรองของลูกชายข้า ถ้าหากมันถูกทำลาย เขาก็จะไม่สามารถเข้าเรียนได้ เอาของสำคัญคืนมาเดี๋ยวนี้ ไอ้ทาสแกสั่งก้านะ เออฮือ เป็นแค่ทาสของตระกูลซี่กล้ามาขอยืมเงินตระกูลเจ้านายได้ยังไงกัน ฮึแกเป็นทาสของตระกูลซี่ เมื่อตระกูลซี่ไม่ให้แกยืมเงิน ก็ไม่มีใครในเมืองนี้ให้แกยืมเงินแน่นอน ที่ค่าเล่าเรียนมันแพง ก็เพราะว่าต้องการที่จะแยกขยะที่ด้อยค่าแบบพวกแกออกไปยังไงล่ะ พวกแกมันก็แค่สนสันทาสไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ไปเข้าเรียนในโรงเรียนที่สูงสักแบบนั้น ไปจัดการไอ้ทาสโง่นั่นซะ ข้าจะไม่ทิ้งความพยายาม สั่งสอนให้มันเจียมกะลาหัวของตัวเองซะ อื้อฮือ ลูกชายของข้า ข้าจะไม่ยอมแพ้ พ่อ อย่า อูซิว ข้าจำเป็นที่จำต้องเอาชีวิตของเจ้าจริงๆ อย่าโทษข้าเลย เออนี่แกยังไม่สำนึกอีกงั้นเหรอ แกคิดที่จะทำร้ายผู้มีพระคุณอย่างนั้นเหรอ ใครอนุญาตให้แกทำร้ายอูซิว เครื่องทำเงินของข้ากัน ฮะ สายเลือดนี่ ที่แท้เจ้าก็คือผู้สืบทอดสายเลือดนักรบที่สังหารมังกรสินะ ตอนแรกที่เจ้าปรากฏตัว ข้าก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายแห่งการฆาตกรรม ข้าเดาไว้แล้ว หมาป่าพวกนั้นถูกเจ้าลากมา และเจ้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อเพาะปลูกดอกไม้ศักดิ์สิทธิ์ เพราะงั้นเหลืออย่างเดียวแล้วคือคู่หมั้นของภรรยาข้า ส่งเจ้ามาเพื่อที่จะสังหารข้าอย่างนั้นสินะ บอกมาว่าไอ้ซี่หงฟ้ามันต้องการที่จะทำลายชีวิตอันแสนสงบสุขของข้ากับภรรยายังไง ข้าบอกอะไรท่านไม่ได้ทั้งนั้น ถ้าหากว่าข้าบอกท่าน ทั้งข้าและพ่อของข้าจะต้องตายแน่ งั้นเหรอ ถ้าเจ้าไม่บอก งั้นข้าจะใช้วิธีของข้า พ่อจะหาเงินค่าเล่าเรียนเพิ่มให้กับเจ้าเอง หลังจากที่ได้เข้าสู่ชั้นเรียนที่ไม่มีใครเทียบได้แล้ว เราจะไม่ต้องทนทุกข์ทรมานอีกต่อไปแล้ว เราจะได้เข้าไปอยู่ในเมืองหลวงที่แสนอบอุ่นอย่างแน่นอน สั่งเป็นเจ้าอ้วนที่ต่ำต้อย เรื่องมันเป็นแบบนี้เองสินะ แม้ว่าจะน่าเห็นใจ แต่ว่าเจ้านี่ก็คิดที่จะฆ่าข้าจริงๆ ข้าจะลงโทษเจ้าตามความเหมาะสมก็แล้วกันนะ เอาละ เราไปหาดอกไม้เทพเจ้ากันต่อเถอะ โลกของพ่อเจ้านั้นไม่จำเป็นต้องไปหาซีหงฟ้าหรอกนะ ข้าซื่ออูสิว ข้าจะช่วยรักษาให้เอง ตอนที่สิบเจ็ด จะช่วยพ่อข้าได้จริงๆอย่างนั้นเหรอ ไปกันเถอะ อย่าให้พี่ชายอูซิวของเรารอนาน ข้าแทบจะรอไม่ไหวแล้ว ที่จะได้เข้าไปไหน หุบเขาเย่หยวน หุบเขาเย่หยวนงั้นเหรอ รอเดี๋ยวก่อน อูซิว ท่านเป็นผู้มีพระคุณกับข้า แถมยังจะช่วยพ่อข้าอีก ข้าขอแนะนำว่าอย่าไปที่นั่นเลย สีหงฟ้ามันวางแผนไว้ มีสัตว์ร้ายจำนวนนับไม่ถ้วนอยู่ข้างใน และยิ่งเข้าไปลึกเท่าไร สัตว์ร้ายก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น เราไม่สามารถไปถึงหุบเขาหยวนเย่ได้หรอกนะ ไม่ต้องกังวลไป ฮะ เทคนิคมังกรไฟอีกแล้วเหรอ ไปจัดการให้เรียบร้อย บ้านะ สายคนนี้เป็นใครกันแน่ เอาละ เราไปกันต่อเถอะ โอ้ สมบัติกำลังควักมือเรียกพวกเราอยู่ แล้วภาพนั้นก็ได้ถูกตัดมาภายในภูเขา หือ กินมนุษย์ มนุษย์ ข้าอยากกินมนุษย์ หือ ข้ารู้สึกว่าร่างกายของข้ากำลังจะแตก พะพลังอะไรกัน ทำไมถึงทำให้ร่างกายแตกสลายได้ง่ายๆแบบนี้ ไม่ ไม่ถูกต้อง นี่มันสัตว์ร้ายทั้งหมดที่อยู่รอบๆนี่ พวกมันถูกกำจัดทั้งหมดงั้นเหรอ อู่ซิว ทักษะมังกรไฟของท่านใช้แค่ครั้งเดียว แต่กลับฆ่าสัตว์ร้ายได้มากขนาดนี้เลยเหรอ ผู้ใดกันที่ใช้ทักษะนี้กันแน่ นี่น่ะเหรอหุบเขาหยวนเย่ใช่แล้วละที่นี่คือสถานที่ที่ดอกไม้แห่งเทพเจ้าบ่มเพาะอยู่ อู่ซิว ดูสิ ดอกไม้เทพเจ้าเต็มภูเขาไปหมดเลยละ ดอกไม้นี่เพียงแค่ดอกเดียวก็ขายได้ห้าหมื่นหินวิญญาณเลยเชียวนะ นี่มันขุมทรัพย์สัสๆเลย ระวังด้วยล่ะ การเก็บเกี่ยวจะต้องเก็บมันให้ดี ตั้งแต่รากเพื่อที่จะรักษาพลังทางยาเอาไว้ ดูเหมือนว่าจะราบรื่นเกินไป และพบแค่สัตว์ร้ายระดับต่ำเท่านั้น และกลุ่มที่มาก่อนหน้านี้ ไม่น่าจะถูกฆ่าตายจนหมดด้วยพวกสัตว์ร้ายระดับต่ำพวกนี้แน่ การที่ตระกูลซี่ต้องการให้เมียของข้ามาตรวจสอบด้วยตัวเอง มันจะต้องมีอะไรมากกว่านี้แน่ๆ เยี่ยมมาก เท่านี้พ่อของข้าก็จะรอดแล้วละ ท่านพ่อ ข้าช่วยท่านได้แล้ว เหอ สสัมผัสแบบนี้มัน เย้ย ตรงนี้มีศพอยู่ด้วย ตอนที่สิบแปด พี่อู นี่มัน ไม่ต้องตกใจ ข้ารู้แล้ว ข้ารู้จักสายคนนี้ เขาเป็นนักศึกษาเหมือนกับเรา เขาชื่อหวังเสี่ยวฮู่ เขาเป็นกัปตันของทีมสำรวจ และไม่ได้อ่อนแอเลย ดูเหมือนว่านักศึกษาทั้งสามสิบคนจะมาถึงตรงนี้ได้ เอ๊ะ อา ผี ข้ากลัวผี อู่ซิว ปกป้องข้าด้วย ข้าไม่ชอบผู้ชายหรอกนะ ดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีแค่คนเดียวนะ เฮ้ยเฮ้ยนี่มันนักศึกษาทั้งสามสิบคนไม่ใช่เหรอ คนเหล่านี้มาดูแลดอกไม้วิเศษงั้นเหรอ ทำไมพวกเขาถึงได้กลายเป็นแบบนี้ พวกเจ้าจะต้องตาย มะมันน่ากลัวมากเลย พวกเขาทั้งหมดถูกควบคุม ฮะ ถูกควบคุมเหรอ มันคือทักษะที่ร้ายกาจของพวกปีศาจ มันจะซ่อนตัวในเงามืด และจะคอยซักใยหุ่นเชิดอยู่เบื้องหลัง และใช้ความเก่งแกร่งของหุ่นเชิดนั้นเป็นเครื่องมือ คนพวกนี้ถูกควบคุมโดยปีศาจอย่างสมบูรณ์ ปีศาจงั้นเหรอ มันกล้าดียังไงถึงได้มาปรากฏตัวในเมืองหลวงของจักรวรรดิแบบนี้ ถอยไปซะ จะฆ่าพวกเขาไม่ได้ พวกเขายังคงมีชีวิตอยู่ อูซิว ระวังตัวด้วยนะ ไม่ต้องห่วงข้าหรอกนะ พวกเขาแทบไม่มีพลังเหลือแล้ว อีกไม่นานก็จบแล้วละ ไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะมีคนใช้คาถาโบราณแบบนี้ได้ มันต้องไม่ธรรมดาแน่ ไว้ข้าค่อยหาข้อมูลในเรื่องนี้ก็แล้วกัน เจ้าจะแอบซ่อนไปถึงไหน สั่งเสียเกียรติของปีศาจเสียจริง ไม่ออกมางั้นเหรอ คงต้องจัดการกับศพพวกนี้ให้หมดก่อนสินะ พวกเจ้ามันน่ารำคาญซะจริง ฮะ อย่า อย่า อย่าฆ่าข้า โปรดไว้ชีวิตข้าด้วย ข้ายังไม่ตาย ฮึ คิดว่าจะหลอกข้าได้อย่างนั้นเหรอ แย่แล้ว อูซิว ระวัง คิดว่าของเล่นแบบนี้จะทำอะไรข้าได้อย่างนั้นเหรอ ยังคิดน้อยเกินไป รับนี่ไปซะ คราวนี้แหละจะได้จบสักที ถึงเจ้าจะมาคุกเข่าขอโทษข้าในตอนนี้ก็สายไปแล้ว ฮะ เถาวัลย์ สั่งเป็นทักษะที่ยอดเยี่ยมจริงๆ โผล่หัวออกมาซะ เป็นพลังที่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ แม้แต่คณบดีของโรงเรียนอันดับหนึ่งก็ยังไม่รู้ถึงตัวตนของข้า แต่เจ้ากลับรับรู้ได้ เจ้าเป็นใครกันแน่ ทำไม เจ้าไม่มาเข้าร่วมกับข้าล่ะ ปีศาจน้อย เจ้าตาบอดอย่างนั้นเหรอ เจ้าไม่รู้จักจักรพรรดิปีศาจที่พวกเจ้าเคารพกันอย่างนั้นเหรอ ตอนที่สิบเก้า ฮะ จักรพรรดิปีศาจงั้นเหรอ พี่อูสิวคือจักรพรรดิปีศาจงั้นเหรอ นี่ไม่ได้อยู่ในข้อมูลของข้าอาจจะแกล้งทำให้ปีศาจกลัว ข้ารู้จักท่านจักรพรรดิปีศาจ แต่ท่านไม่ได้อยู่ในอาณาจักรของมนุษย์ ท่านอยู่บนดินแดนสูงสุด จะมาอยู่บนดินแดนที่แสนสกปรกเส้นนี้ได้อย่างไร แต่เจ้าก็ถือว่าฝีมือใช้ได้นะ ทำให้ข้าแสดงร่างจริงออกมาได้ ดีกว่าพวกมนุษย์ก่อนหน้านี้ ข้าขอถามแค่ครั้งเดียว มีสัตว์ประหลาดมากมาย มารวมตัวกันที่หุบเขายวนเย่ เจ้าวางแผนที่จะทำอะไรกันแน่ ปีศาจน้อย ตอบมาซะ ข้าต้องนำข้อมูลกลับไปบอกภรรยาของข้า ปีศาจน้อยงั้นเหรอ ไอ้หนู เจ้าแข็งแกร่งก็จริง แต่ข้าจะแสดงพลังที่แท้จริงให้เจ้าได้เห็นเอง เอ๊ะ ดอกไม้เหี่ยวหมดเลย ไม่นะ ขุมทรัพย์ของฉัน เมื่อเจ้าเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของข้า เจ้าก็จะได้รู้เองว่าข้ามีแผนอะไร ดูเหมือนว่าจะต้องใช้กำลังเค้นข้อมูลออกมาเองสินะ ฮะ บ้านะเป็นไปได้ยังไงกัน เจ้าปีศาจน้อยตนนี้ไม่เคยเห็นข้าสั่งน่ารำคาญซะจริงๆ แบบนี้เมื่อกลับไปคงต้องแสดงตัวให้มากกว่านี้แล้วสิ เฮ้ย เจ้าปีศาจบ้า เจ้ากล้าทำลายสมบัติอันล้ำค่าของข้าได้ยังไงกัน พอได้แล้วยังมีดอกไม้เหลืออยู่อีกมาก ตอนนี้เราต้องจับปีศาจนี่และนำกลับไปที่ราชสำนัก เป็นแค่มนุษย์ต่ำต้อยที่จะจับข้าอย่างนั้นเหรอ ฝันไปเถอะ ฮะ ดูเหมือนจะวุ่นวายแล้วสิ นะ นี่มันอะไรกัน มันเข้ามาในร่างกายของข้า นี่คือทักษะที่ปีศาจตนนี้ถนัด มันคือการควบคุมร่างกายของมนุษย์ และเพิ่มพลังให้กับหุ่นเซิร์ช อาช่วยข้าด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าช่วยเจ้างั้นเหรอ ไม่มีใครที่จะสามารถลบล้างทักษะนี้ของข้าได้หรอกนะ ตอนนี้เจ้าเป็นของข้าแล้ว โอ้อวดซะจริงนะ ปีศาจน้อย ลองรับนี่ไปดูสิ บ้านะ มันทำลายทักษะของข้าได้งั้นเหรอ เจ้ากล้าปากดีต่อหน้าจักรพรรดิปีศาจผู้นี้อย่างนั้นเหรอ รีบบอกเป้าหมายของเจ้ามาซะ ข้าจะกินเจ้าซะ เจ้ามนุษย์ ฮะ เข้าสิงสมบูรณ์แล้วงั้นเหรอ เจ้าแข็งแกร่งมากก็จริง เจ้าทำให้ข้าประหลาดใจมาก อันส่วนซี่ ใครจะไปคิดว่าร่างกายที่ข้าสิงนั้น จะเป็นลูกหลานของอันเจีย ผู้ที่ฆ่ามังกรระดับภัยพิบัติ ข้าได้เข้าสิงลูกหลานของผู้ที่แข็งแกร่ง ชายคนนี้มีพลังที่มากอย่างคาดไม่ถึงเลย ฮึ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  พลังของเลือดมังกรนั้น พุ่งพล่านไปทั่วร่างกายเลย ตอนที่ยี่สิบ มนุษย์ที่ถูกปีศาจเข้าสิงและควบคุมร่างกาย จะไม่สามารถกลับมามีชีวิตได้ แต่สำหรับข้าก็แค่เรื่องเล็กน้อย เฮ้อฮ่าฮ่าเจ้าคิดที่จะทำร้ายร่างกายของเพื่อนตัวเองงั้นเหรอ ฮึฮึฮึแค่หมัดเบาๆ ก็มีพลังมหาศาล เป็นร่างที่ดีจริงๆ นี่แหละ ร่างกายที่ข้าตามหามาตลอด ข้ากำลังรอร่างกายที่ดีแบบนี้ เพื่อมาเป็นหุ่นเชิดของข้าอยู่เลย ฮึฮึฮึคราวนี้แหละเจ้าตายแน่นอน และจากนี้ข้าก็จะควบคุมมนุษย์ทุกคนในจักรวรรดิจงโจเฮ้อฮ่าฮ่าฮ่า มนุษย์และปีศาจนั้นเป็นศัตรูกันมาเป็นเวลานาน และข้าจะทำลายพวกเผ่าพันธุ์มนุษย์ทิ้งซะ หลังจากที่ข้าฆ่าเจ้าแล้ว ข้าจะเอาร่างของเจ้ามาเป็นหุ่นเซิร์ด นี่คือจุดประสงค์ของเจ้างั้นเหรอ คิดจะทำร้ายภรรยาข้างั้นเหรอ ส่วนซีถ้าเจ้าไม่ตื่นขึ้นมา ข้าจะลงมือแล้วนะ ลงมืองั้นเหรอ ถ้าทำได้ก็ลองดู ข้าอยากจะรู้จริงๆ ว่าเจ้าจะทำอะไรได้ ฮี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  ฮ่าฮ่า น่าทึ่งมาก ที่เจ้าสามารถกระตุ้นพลังมังกรได้ ข้าจะใช้พลังมังกรนี่ฆ่าเจ้า เฮ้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 เจ้าไม่รอดชีวิตไปแน่ จากนั้นข้าจะใช้ซากศพทั้งหมดที่นี่เพื่อทำลายโรงเรียนอันดับหนึ่งของจักรวรรดิ ข้าให้เวลาเจ้ามานานพอแล้ว พูดมากอยู่ได้ รีบให้วิญญาณของอันซวนซี่กลับมาเดี๋ยวนี้ บะบ้านะ นี่ข้าพ่ายแพ้ให้กับมันงั้นเหรอ นี่หนังเจ้าหนาขนาดนี้เลยงั้นเหรอ เจ็บมือเลยแฮะ ฮู ฮึฮึฮึครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะจบแล้วจริงๆ ตายไปซะ ข้าไม่อยากเสียเวลาแล้ว บ้านะ เจ้ารู้ได้ยังไงกัน งานของข้ายังไม่จบ ข้าจะต้องทำลายโรงเรียนอันดับหนึ่งให้ได้ ข้าต้องทำงานที่ได้รับมอบหมายมาให้สำเร็จ นี่เป็นภารกิจสำคัญยิ่งกว่าชีวิต มนุษย์เจ้าประมาทปีศาจเกินไป มากับข้าพวกหุ่นเชิดของข้า อูซิว แม้ว่าเจ้าจะแข็งแกร่งก็จริง แต่เจ้าไม่มีทางที่จะหยุดยั้งพลังแห่งโลกและสวรรค์นี่ไม่ได้แน่ หือ มันมุ่งหน้าไปที่ภูเขาไฟ มันคิดจะใช้แมกมาในหุบเขายวนเย่งั้นเหรอ ปีศาจจงเจริญ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่ไปหาเมียที่โลกมนุษย์ ตอนที่ สิบหก หาตอนที่ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับ หรือว่าอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเองเนาะก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับกับเพจ แปลไปอ่านไปนะครับ ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยเนาะ เอาละนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องกราบขอลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ